RTA PODCAST สาระความรู้คู่ความมั่นคง
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ธงไตรรงค์หรือที่พวกเราเรียกกันว่าธงชาติไทย ประกอบด้วยแถบสีแดง สีขาว และสีน้ำเงิน สื่อความหมายอันลึกซึ้ง เป็นสัญลักษณ์สูงสุดของความเป็นชาติ และความเสียสละของบรรพบุรุษ การถือกำเนิดขึ้นอย่างสง่างามของธงชาติไทยนั้น เกิดขึ้นด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เมื่อสยามเริ่มก้าวสู่ความเป็นสากล พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีธงชาติที่เรียบง่ายและสะดุดตา เพื่อสามารถใช้ติดต่อกับนานาชาติได้ กระทั่งวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2460 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้พระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตาม ก่อนที่จะมีการพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงประจำชาติไทย ประเทศไทยใช้ธงสีแดงเป็นธงชาติมาตั้งแต่สมัยโบราณ ดังนั้น การพระราชทานธงชาติไทยในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของผืนผ้าเท่านั้น แต่เป็นการสถาปนาสัญลักษณ์แห่งเอกราช ปลูกฝังให้คนไทยตระหนักถึงความหมายของการมีชาติร่วมกัน เป็นศูนย์รวมแห่งความสามัคคีทุกครั้งที่ธงชาติถูกเชิญขึ้นสู่ยอดเสา เสียงเพลงชาติที่บรรเลงขึ้นก่อให้เกิดความรู้สึกผูกพันของผู้คนในประเทศ ธงชาติไทย สีแดง ขาว น้ำเงิน แต่ละสีมีความหมายลึกซึ้ง ที่เชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ของชาติไทย สีแดงหมายถึงชาติและการเสียสละของบรรพบุรุษผู้รักษาแผ่นดิน สีขาวหมายถึงศาสนา ความบริสุทธิ์ และความศรัทธาในคุณธรรม สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมใจ หลักชัยของแผ่นดิน หน้าที่ของพวกเราชาวไทย คือการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดี สืบสานคุณค่าของชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ช่วยกันรักษาและปกป้องชื่อเสียงของชาติไทย เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรี ให้ดำรงคงอยู่เป็นอนาคตของลูกหลานไทย เพราะคำว่าเอกราชของชาติไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง หากแต่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งแผ่นดิน เมื่อวันพระราชทานธงชาติไทย 28 กันยายนเวียนมาครบในทุกปี จึงเป็นเครื่องหมายแห่งการสะท้อนถึงอธิปไตย ความเป็นเอกราช และความเป็นชาติของไทย ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล พระราชดำริจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ประชาชนเรียกตนเองว่าคนไทย และวางรากฐานแนวคิด ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ส่งผลให้วันพระราชทานธงชาติไทย ไม่เพียงแต่เป็นการสดุดีพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเท่านั้น หากยังเป็นการปลุกจิตสำนึกให้ประชาชนชาวไทยทุกคน ร่วมกันธำรงรักษาเอกลักษณ์ของชาติไว้ด้วยความภาคภูมิใจ